วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง เพื่อวางยาสลบสุนัขชื่อแชปเตอร์ พันธุ์ปอมเมอเรเนียน เพศผู้อายุ สาม ปี เข้ารับการผ่าตัดทำหมัน พร้อมกับการแก้ไขภาวะไส้เลื่อนที่สะดือ และภาวะทองแดง ในการนี้ทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือด ทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด พร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัด ให้เป็นไปอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด ภาวะไส้เลื่อนในสุนัขพบได้บ่อยในสุนัขพันธุ์เล็ก ส่วนมากเป็นบริเวณสะดือ ขาหนีบ ถุงอัณฑะ และบริเวณข้างทวารหนัก ซึ่งภาวะไส้เลื่อนที่สะดือมีสาเหตุเกิดจากผนังกล้ามเนื้อ บริเวณหน้าท้องตรงตำแหน่งของสะดือมีช่องว่างเกิดขึ้น ทั้งเป็นมาแต่กำเนิด คือผนังช่องท้องบริเวณรูสะดือปิดไม่สนิทภายหลังคลอด และเกิดขึ้นภายหลัง เช่น เกิดจากอุบัติเหตุ การถูกกระแทกบริเวณช่องท้อง ทำให้เยื่อไขมันในช่องท้อง หรืออวัยวะภายในช่องท้อง เช่น ลำไส้ ตับ ม้าม ลอดออกมา ผ่านช่องว่างออกมาได้ จนเนื้อเยื่อบริเวณรอบสะดือมีอาการปูดบวม สังเกตเห็นได้อย่างชัดบริเวณสุนัขยืน อาการดังกล่าวอาจจะหายได้เองในสุนัขที่มีสุขภาพแข็งแรง แต่ในกรณีที่มีอาการรุนแรงต้องทำการผ่าตัด ดันอวัยวะที่ลอดออกมากลับเข้าไปในช่องท้อง และเย็บปิดช่องว่างดังกล่าว โดยในกรณีที่ไม่รุนแรงสุนัขจะไม่แสดงอาการผิดปกติ ไม่มีอาการเจ็บปวด แต่ในกรณีที่รุนแรง เนื้อเยื่อบริเวณอวัยวะภายในที่ไหลออกมา เกิดการบิดและพันกัน จะทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงอวัยวะส่วนนั้นได้ ทำให้เกิดเนื้อเยื่อตาย สุนัขจะมีอาการปวด บวม ร้อน แดงที่บริเวณไส้เลื่อน รวมถึงอาจจะมีอาการอาเจียน เบื่ออาหาร ซึม ไม่กินอาหาร มีไข้ และอาจจะส่งผลทำให้เสียชีวิตได้ในเวลาต่อมา ดังนั้นหากพบสัตว์เลี้ยงมีอาการดังกล่าว หรือมีลักษณะของสะดือที่ผิดปกติ ควรรีบพาไปพบสัตวแพทย์เพื่อประเมินอาการและรับการรักษาโดยเร็ว เวลา สิบสองนาฬิกา ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ ทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง อองโคเจเนซิส พระราชทานแก่นักศึกษา ระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ชั้นปีที่หนึ่งและสอง สาขาวิชาพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพประยุกต์ อนามัยสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นครั้งที่สาม โอกาสนี้ทรงบรรยายในหัวข้อการควบคุมการเพิ่มจำนวนของเซลล์และการเกิดเซลล์ตายและเมตาบอลิซึมของเซลล์มะเร็งโดยทรงบรรยายเกี่ยวกับความสำคัญของวัฏจักรของเซลล์หรือวงจรการแบ่งตัวของเซลล์ซึ่งมีสี่ระยะในแต่ละระยะจะมีจุดที่ตรวจสอบและควบคุมความถูกต้องและคุณภาพการทำงานของเซลล์ความสำคัญของกระบวนการส่งสัญญาณเข้าสู่เซลล์ที่นำไปสู่การตอบสนองของเซลล์ภาวะที่เซลล์เข้าสู่ความชราภาพหรือเรียกว่า senescence และกระบวนการตายที่เรียกว่า apoptosis ซึ่งปกติร่างกายจะมีการควบคุมให้มีความสมดุลและเหมาะสมหากเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับการควบคุมในระบบเหล่านี้จะนำไปสู่การเกิดเป็นมะเร็งได้ การที่เซลล์มะเร็งมีการแบ่งตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงจำเป็นต้องปรับรูปแบบของกระบวนการทางชีววิทยาของเซลล์ซึ่งประกอบด้วยปฏิกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นตามลำดับเพื่อช่วยรักษาสมดุลในร่างกายทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้นำเข้าสารอาหารเพิ่มมากขึ้นสำหรับนำไปสร้างสารที่จำเป็นต่างๆรวมถึงพลังงานให้เพียงพอกับความต้องการของเซลล์มะเร็งซึ่งความเข้าใจในเรื่องชีววิทยาของเซลล์มะเร็งตลอดจนกลไกในแต่ละขั้นตอนหรือกระบวนการเจริญเติบโตการเพิ่มจำนวนของเซลล์นั้นจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งตั้งแต่ในระยะเริ่มต้นไปจนถึงการพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพ จากนั้นทรงบรรยายต่อเนื่องในหัวข้อกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์กุญแจไปสู่การรักษาในอนาคตซึ่งในปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและแสดงออกของยีนต่างๆในผู้ป่วยแต่ละคนที่แยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ทำให้การพยากรณ์โรคมีความแม่นยำมากขึ้นช่วยให้แพทย์เลือกแผนการรักษาและยาที่ตรงกับการเปลี่ยนแปลงของโรคทำให้ผลการรักษาดีขึ้น ในการนี้ทรงยกตัวอย่างความเป็นมาของการพัฒนายากรีเวกในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดชนิดเรื้อรังซึ่งถือเป็นตัวยาแรกที่พิสูจน์ความสำเร็จของหลักการในการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้าข้อมูลพันธุกรรมที่จำเพาะมากของมะเร็งทำให้มีการพัฒนาหาแนวทางในการรักษาด้วยยาตำแหน่งต่างๆกันในเซลล์มะเร็งอันนำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ด้านมะเร็งในอนาคต สำหรับความรู้เรื่องการเกิดโรคมะเร็งอองโคเจเนซิสที่ทรงบรรยายพระราชทานแก่นักศึกษาทั้งสามครั้งได้สร้างความรู้ความเข้าใจตั้งแต่พื้นฐานการเกิดโรคกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์เป็นส่วนสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งตั้งแต่ในระยะเริ่มต้นจนถึงการพัฒนายาที่มีคุณสมบัติเฉพาะอย่างหลากหลายเพื่อนำไปสู่การรักษาแบบมุ่งเป้าซึ่งเป็นความหวังที่จะทำให้การรักษาโรคมะเร็งมีประสิทธิภาพดีขึ้นผู้ป่วยได้มีอายุยืนยาวขึ้นและอาจจะทำให้หายขาดจากโรคร้ายได้